พัทยาซะดึกเลย นี่นะคะ วันนี้เราจะมาพักที่โรงแรมเปิดใหม่ เปิดใหม่แบบเพิ่งเปิดได้อาทิตย์หนึ่งเองนะคะ นี่ขวามือนี้นะคะ ถึงแล้ว The Quba The Quba Boutique ไปค่ะ เราไปเช็คอินกันนะคะ ตอนนี้เหรอ อ่า นี่แหละ
เข้าพักสองคืนนะคะ ทีนี้วันนี้เช็คเอาท์วันที่ยี่สิบถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อันนี้คืออะไรนะคะ
ตัวนี้จะเป็นตัวฮาวาน่าคลับตัวนี้เลยค่ะ
อ๋อ
อ่าจะเป็นตัวฮาวาน่าคลับสามปีแบบนี้
ขอบคุณค่ะ อ๋อ
อันนี้จะเป็น welcome drink ของทางโรงแรม
อ๋อ
แต่ถ้าว่าถ้าเกิดไม่ทานแอลกอฮอล์เราก็จะมีพวกน้ำผลไม้แบบนี้ให้
ขอบคุณมากค่ะ
พอดีว่าช่วงนี้นะคะของเราจะเปิดแค่ตัวตึกตรงกลางที่เป็นสีทหารนะคะตึกฝั่งนี้เราจะยังไม่ได้เปิด ที่เปิดให้บริการแล้วก็จะมีในส่วนของตัวคาเฟ่ตรงนี้นะคะ
อ๋อ อันนี้คือคาเฟ่นะคะ
ก็จะมี ใช่ค่ะก็จะมีพวกกาแฟ มีเค้กแล้วก็มีพวกเครื่องดื่มต่างๆก็ในส่วนของห้องอาหาร แต่ว่าเราจะยังไม่ได้เปิดให้ตอนนี้เรามีแผนจะเปิดประมาณช่วงต้นเดือนธันวา
อ่า
แล้วก็สไลด์
ถ้าเกิดว่าเป็น breakfast ก็คือจะตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทานตรงนี้ได้เลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบาร์ในนั้นนะ
อ่า ว้าว สวยมาก โอ้ โอ้ น่ารักมากเลย
Happy Wedding Anniversary นะคะ
ค่ะ <laughs> น่ารักมาก เขาก็ใส่ใจนะ แล้วก็มีโทรทัศน์ตรงนี้ มีเค้ก complimentary ให้ด้วยนะคะ อันนี้มันเป็นโอกาสพิเศษของเราอะนะ ก็ก็จะเป็นแยก โอ้ ก็ใหญ่โตอยู่นะ ห้องน้ำ นี่นะคะ เขาก็จะเป็นศิลปะแบบลาติน ลาตินอเมริกานะ เป็นฮาวาน่าสไตล์เขา ส่วนส่วนใหญ่แล้วตึกรามบ้านช่องเขาก็จะเป็นออกแนว colonial มีได อืม เดี๋ยววันนี้มันมืดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูชัดๆพรุ่งนี้ละกันนะ อันนี้เราได้มาในใน rate pre opening นะคะ ได้มาในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท Room only นะคะ ไม่ได้มีอาหารเช้านะ เพราะว่าเขาก็ยังยังไม่เสร็จดีอะนะ